Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับ Traffic Channel ที วี Online ครับ ในช่วงนักข่าวหนีเที่ยววันนี้ สมศักดิ์ หิรัญรุ่งนักข่าวหนีเที่ยวของเราไม่อยู่สตูดิโออีกแล้วครับ ให้ผมอยู่กับทีมงานอีกเช่นเคย วันนี้ครับ ทราบข่าวว่าหนีไปอยู่ที่มูลนิธิป่อเต็กตึงพระพลาชัยกรุงเทพมหานคร แต่วันนี้ครับ ได้รายงานเข้ามาว่ามีข่าวพิเศษเกี่ยวกับการจัดกิจกรรม เพื่อที่จะมอบของขวัญในงานวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนีเที่ยววันนี้อภัยได้ครับ สมศักดิ์ หิรัญรุ่ง เตรียมรายงานข่าวของท่านกับกิจกรรมดีๆของมูลนิธิป่อเต็กตึง พบกับนักข่าวภาคสนาม สมศักดิ์ หิรัญรุ่ง เรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับคุณกิติคุณผมสมศักดิ์ธีรรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel ที วี Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้คือนักข่าวหนีเที่ยววันนี้เราผมมายืนอยู่ที่จุด ปอเต็กตึงพลับพลาชัย ซึ่งวันนี้ปอเต็กตึงก็ได้มีการนำ ทุนการศึกษาและสมุดดินสอเพื่อนำไปแจก ตามโรงเรียนต่างๆเดี๋ยวเราไปพบภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับไปชมกันเลยครับ
มูลนิธิป่อเต็กตึง ทุ่มงบกว่า ยี่สิบสามจุดสี่ ล้านบาท ส่งความสุข มอบของขวัญให้แก่เยาวชนทั่วประเทศ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันอังคารที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิป่อเต็กตึง นำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวิชิตชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ นางสิริกุลโอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ นายจารุรัตน์คุณัฐฐานนท์ กรรมการและเหรัญญิก และคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมในพิธีมอบชุดของขวัญวันเด็ก ประกอบด้วย สมุดดินสอ ไม้บรรทัด และกระปุกออมสิน เป็นของขวัญให้กับนักเรียนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีตัวแทนโรงเรียนเป็นผู้รับมอบ ณ ลานสำนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึง พลับพลาชัย กรุงเทพมหานคร รวมทั้งยังจัดให้มีการจัดส่งชุดของขวัญวันเด็กของมูลนิธิ เพื่อมอบให้กับเยาวชนในส่วนภูมิภาคผ่านหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ รวมจำนวนของขวัญวันเด็กที่มูลนิธิป่อเต็กตึงมอบให้กับเยาวชน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น เก้าแสน ชุด คิดเป็นมูลค่า ยี่สิบสามล้านสี่แสนบาทถ้วน และในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิป่อเต็กตึงกำหนดเข้าพบนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อมอบของขวัญวันเด็กสำหรับนำไปแจกจ่ายให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรองตึกนารีสโมสร ทำเนียบรัฐบาล นายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึงเปิดเผยว่าการให้ของขวัญวันเด็กเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่มูลนิธิได้จัดทำต่อเนื่องมาเป็นเวลา หกสิบห้า ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ด้วยเด็กดีในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติไทยในอนาคต รวมทั้งขอส่งความรักความปรารถนาดีให้เด็กๆทุกคน เป็นเด็กดีมีคุณธรรมกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่ออนาคตที่ดีของตนเองและประเทศชาติ ดังคำขวัญวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มอบให้คือ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมา ที่มูลนิธิป่อเต็กตึงได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาเท่านั้น แต่ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตอีกในหลายทาง รวมทั้งด้านส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ เพื่อเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนครบวงจรในทุกๆด้านต่อไป ดังปณิธาน มูลนิธิป่อเต็กตึง ช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต
สวัสดีค่ะพวกหนูมาจากโรงเรียนสุโขทัยสำนักงานเขตดุสิต
ช่วงนี้เป็นปีแรกที่หนูได้มาค่ะรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากค่ะก็ตื่นเต้นด้วย
ใช่
หนูได้ของขวัญด้วยค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณครูกฤษดาเชื้อพหลนะครับโรงเรียนสามเสนนอกประชาราษฎร์นุกูลสำนักงานเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนะครับก็วันนี้มารับของขวัญวันเด็กเนาะ เพื่อเอาไว้ไปใช้ขีดขีดเขียนเขียนนะครับเป็นขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ
Traffic Channel T V Online.